กลุ่มผลิตภัณฑ์เหล็กกล้าเองเนี่ย
นะครับว่ามีแนวการมีการต่างกันยังไง
คือเป็นหนึ่งในสินค้านะครับในหนึ่งในหก
ยังไงนะครับแต่ว่าอย่างที่เรียนคือ
สินค้ากลุ่มแรก ที่จะโดนผลกระทบต่อมาตรการในตัวซีแบม
พอมาวันแรก ก็คงจะไม่โฟกัสนะครับในเรื่องการ
ที่เกิดขึ้นมานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ในส่วนของกรมเองเนี่ยเพราะฉะนั้นเราต้องเตรียมความพร้อมให้กับ
ประชาสัมพันธ์นะครับว่า ของประเทศไทย
กลุ่มอุตสาหกรรมเหล็กกล้าที่มีเตาหลอมเองให้กับผู้ประกอบการไทย
นะครับซึ่งเป็นหลักการหลักที่ชัดเจนนะครับแล้วก็
ก็คือโครงการนี้เองนะครับก็คือเราเน้นเรื่องของการ
ค่อนข้างสอดคล้องกับมาตรการของ สหภาพยุโรป
ให้ผู้ประกอบการสามารถที่จะประเมินตัวคาร์บอน
มีมาตรการเตรียม ค่อนข้างคล้ายคลึงกันนะครับแต่จะเริ่มก่อน
ที่เกิดขึ้นจากตัวผลิตภัณฑ์ของเขาได้นะครับ
ช่วง
สามารถจะทำรายงานนะครับรองรับตัวมาตรการ
ในชั้น หน้าไป
ซี แบมที่จะเกิดขึ้นได้
นะครับอันนี้ก็คือภาพรวมของ
แล้วก็ที่สำคัญที่สุดเนี่ยก็คือการเข้าไปประเมินเขาไอตัวโรงงานเองเนี่ยจะทำให้รู้จุดอ่อน
ของงานสัมมนาในวันนี้ นะครับ
ของตัวสถานประกอบการว่าจุดไหนที่สถานประกอบการเองควรจะต้องปรับปรุงหรือแก้ไขนะครับ
ขอแนะนำ เป็นนะครับคือท่านแรกนะครับอย่างที่เรียนนะครับ
เราจะมีทีมที่ปรึกษาเนี่ย
เรา กล่าวที่มา
เข้าไปช่วยกับผู้ประกอบการ
นะครับที่มาที่ไปของโครงการแล้วกันนะครับ
นะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราไม่ทำตรงนี้ขึ้นมาเนี่ย
จริงๆงานสัมมนาในวันนี้นะครับก็เป็นส่วนหนึ่งแล้วกันนะครับเป็นส่วนหนึ่งของโครงการชื่อเต็มๆของ
จะผู้ประกอบการเองรวมไปถึงผู้ประกอบการที่อยู่ใน supply chain ของอุตสาหกรรม
ตลอดไม่ใช่ครับ
เหล็กเองเนี่ยจะโดนผลกระทบต่อตัวมาตรการ
โครงการประเมินศักยภาพความพร้อมของอุตสาหกรรมเหล็กที่มีเตาหลอม
สินค้าที่เราจะต้องส่งไปเนี่ยจะถูกชาร์จราคาตัวคาร์บอนนะครับที่
เพื่อรองรับมาตรการควบคุมสินค้าที่ปล่อยก๊าซเรือนกระจกสู่
เพื่อจะให้ เทียบเท่ากับตัวสินค้าที่ตัวอี
ตลาดโลก
ยูเพราะฉะนั้นเราต้องทำการตัวลดตัวการปลดปล่อยคาร์บอนก่อน
นะครับงานสัมมนาในวันนี้เป็นส่วนหนึ่งนะครับของโครงการนี้
นะครับก็คือสิ่งที่กรมเข้าไปดำเนินการเอง
นะครับ
เพื่อจะเสริม
ก่อนอื่นนะขอ
ขีดความสามารถในการแข่งขันให้กับผู้ประกอบการไทย
เร็วๆนะครับที่มา scope นะครับอันนี้ผมอยากให้ทีม
ให้สามารถที่แข่งขันได้ ในตลาดโลกได้อย่างยั่งยืนด้วยนะครับ
อุตสาหกรรมเหล็กก่อน
ภายใต้บริบทของกระแสสิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นครับ